อ้าว เสร็จแล้วเนาะครับเนาะ1 2 1 2 3ขอบคุณมากครับ1 2เป็นบรรยากาศตอนช่วงระหว่างที่จะยกเรือขึ้นเนาะ ขอให้โชคดีนะครับสนามหน้าเจอกันใหม่เด้อ ขอบคุณมากมาย ตอนนี้ทีมเรือก็กำลังเรือ คือบรรยากาศตอนแข่งขันเสร็จนะครับท่านผู้ชม ลื่น คือนี่คือบรรยากาศนะครับตอนพี่น้องชาวเรือที่แข่งขันเสร็จสิ้นก็จะ มาเอาเรือ ขึ้นนะครับ สนุกสนานการคึกคักอย่างยิ่งทีเดียว น่าชื่นใจน่าชื่นชม เป็นนักกีฬาของทีมทุกๆทีม นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมๆกันนะครับ เดี๋ยว
พี่ดาลิงเดี๋ยวสัมภาษณ์โค้ชนัทหน่อยนะ
อีกนิดหนึ่ง หนึ่งสอง
พี่ดาลิงโค้ชในดวงใจนั่นน่ะโค้ช
ครับ ดีใจมากเลยนะครับ
เสร็จงานแล้วให้สัมภาษณ์หน่อยนะ
สุดยอดเลย นี่คือบรรยากาศล่าสุดตอนที่ พี่น้องชาวเรือที่เสร็จสรรพ คึกคักอย่างยิ่งทีเดียวท่านผู้ชมตอนนี้กำลัง นำเรือฝั่งแล้วก็นำเดินทางกลับบ้านนะครับ นะทีมเรือกำลังนำเรือขึ้นซาลี่ นะครับ นี่เป็นเรือนครเทวีนะครับ พี่น้องก็จะร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละคือบรรยากาศตอนสุดท้ายการแข่งขันซ้อมกันแข่งขันกันเสร็จสิ้นแล้วก็ จะร่วมด้วยช่วยกัน เห็นไหม สุดยอดเลยท่านผู้ชมจ๋า เยี่ยมยอดเลยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะท่านผู้ชม พี่น้องจะน่ารักนะคะประทับใจ เป็นภาพที่ประทับใจอย่างยิ่งทีเดียวซึ่งพี่น้องทีมเรือ ฝีพาย
เรือเบาอยู่ครับ
ข้างหลังข้างหลัง
พี่น้องจะร่วมด้วยช่วยกันอย่างยิ่งทีเดียวท่านผู้ชมเป็นภาพที่ประทับใจอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ สะดุดหาดก๊อปปี้ เรียบร้อยลำหนึ่ง นี่แหละคือภาพบรรยากาศตอนช่วงระหว่างที่ นำเรือลงขึ้นสาลี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นลำถัดไป เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ ท่านที่ขบายได้บรรยากาศทางนี้เนาะ
ในแซมนั่น
ครับ
ในแซม
เป็นไงบ้างวันนี้ครับรู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้างใจไหมวันนี้น่ะ
ดีใจครับวันนี้ดีใจ
นี่ก็ <laughs> ทีมไพหลวงอาจารย์ดีใจเนาะ
ครับ วันนี้ดีใจได้แชมป์ที่เหลียวครับ
อีแหลวเนาะ
ครับผม
แล้วก็ ครั้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากที่มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเราเนาะให้ได้มีสืบทอดต่อไป
ครับ
แล้วปีสนามหน้านี่จะไปที่ไหนต่อไหมครับสนามหน้าเนี่ย
น้ำหน้า
หลั งจากได้เที่ยวสนามนี้จบแล้วน่ะ
น้ำนี้ก็จะปิดน้ำครับ ปิดหน้าน้ำครับ
ปิดน้ำเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วก็พบกันใหม่ก็ฤดูกาลหน้า
ฤดูกาลหน้าครับ
แล้วก็เริ่มต้นก็เจอกันไปครั้งฤดูกาลหน้าต่อไปเนาะไงให้กำลังใจทุกๆทีมและเป็นโค้ชดูแลทีมงานน้องๆด้วยเนาะ
ครับ
เพื่อที่สืบทอดตลอดไปนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านเลย
เดินทางกลับบ้านครับ
อ๋อ23 24ได้ไปนู่นไหม
ก็ยังไม่ทันมีใครติดต่อมาเลยครับ
อ๋อแต่ก็รอดูเนาะขอบคุณมากนะครับให้กำลังใจเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับสนามหน้าหรือก็ฤดูกาลหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ครับ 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 ครับคุณครับ
ขอบคุณมากครับตอนนี้กำลังเตรียมที่จะนำเรือ
ครับ
ขึ้นสาลี่เดินทางกลับบ้านเนาะ
ครับครับ
ไงก็เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยดูแลน้องๆอย่าง เข้มแข็งทีเดียวน้องๆก็น่ารักเนาะ
ครับ
หนักใจไหมเวลาคุมเวลาเขา
ก็ ไม่หนักใจครับ เพราะว่า มันรู้เรื่องกันหมดทุกคนครับ
คืออธิบายแล้วก็ฟัง
ครับ ฟังกันหมด
ครับโค้ชก็ไม่หนักใจเนาะ
ครับ
เบา
ครับ
เนื่องจากพอน้องๆทีมงานให้ความร่วมมือดีก็โค้ชก็มีความสบายใจก็ดีใจกับน้องๆด้วยก็ดูแลกันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ผม
โอ้ชื่อ
ดูแลกันเหมือนพี่น้องครับ
เหมือนพี่น้อง
ครับผม ครับ
อ๋อ
ฝากชื่อค่ายด้วยครับ
ครับ
ที่หมวดเบิกฟ้าครับ
อ๋อ
หมวดเบิกฟ้ากินลีโอหวานเจี๊ยบครับ
ครับอ๋อ
ครับ
เขาถ่ายรูปกันครับผมหนึ่งหนึ่งสองมุมนี้นิดหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองขอบคุณมากครับ อ๋อตอนนี้กำลัง นำลงก็คือทีมนครเทวีกำลังปลด อุปกรณ์จาก ช่องดาร์ลิงสุรินทร์ครับแล้วก็มณีสีทอง Channel ครับผม ครับ ดีใจประทับใจนะครับเห็นบรรยากาศพี่น้องชาวเรือร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เรียบร้อย อีแหลวลอดฟ้า นี่คือบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างจะกลับบ้านเลยเหรอ ดีใจนะครับนะโอเคโชคดีเด้อครับ ถ่ายรูปก่อนแล้วภาพหนึ่ง โอเคครับ ไปแล้ว เนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องชาวเรือ สุดยอดของการ พลังจิตพลังใจพลังช้างพลังร่วมแรงร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับพี่น้องชาวเรือก็จะช่วยกัน ยก มีการยกเรือขึ้นสาลี่ท่านผู้ชม ยกแล้ว นี่เห็นไหมล่ะ สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมที่สุดเลย <laughs> แกไม่บอก ใช่ไปช่วยเขาหน่อย นี่บรรยากาศตอนที่นำเรือขึ้น สาลี่เพื่อเดินทางกลับนะท่านผู้ชม สุดยอดของการ พี่น้องชาวเรือนะครับ ก็จะร่วม ด้วยช่วยกัน อีกลำหนึ่ง อีกลำสุดท้าย ตอนนี้ลำสุดท้ายที่จะนำเรือขึ้นสาลี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่น้องชาวเรือก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือเพื่อที่จะ นำเรือขึ้นสาลี่เดินทางกลับบ้านต่อไป เรียบร้อย <laughs> กำลังร่วมจะขึ้นเป็นเรือของ พรพ่อภูดินนะครับดิน ก็ตอนแข่งขันก็สุดๆแต่พอตอนกลับก็ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับน่ารักจริงๆบรรดาทีมพี่ฝีพายก็จะรอช่วยกันนะครับยกเรือขึ้น เพื่อเดินทางกันกลับบ้านสนามต่อไปปีหน้าคงฤดูกาลหน้าคงได้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ้า ก็จะต้องยึดติด ยึดให้เดินเวลาเดินทางไกลจะได้ปลอดภัย พี่ทีมงานก็จะ ใช้เชือกอุปกรณ์ต่างๆมัดเรือ ให้แน่นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ยกเรือขึ้นให้จบเรียบร้อย
กาฬสินธุ์เลื่อนรถนะคะรถบอย สำหรับกิจกรรมของเรานะคะดำเนินการมาเป็นวันที่2นะคะเริ่มดำเนินการวันที่9ในวันนี้นะ สำหรับผลการแข่งขันแข่งเรือหาปลานะคะ ก็คือตำบลเปาะอำเภอบึงกูลจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่าตูมรองชนะเลิศอันดับที่3ค่ะเราจะทำการปิด พิธีการแข่งขัน เรือหาปลาแล้วก็เรือยาว คู่เราจะได้มอบรางวัลและก็ปิดแข่งขัน ปิดกิจกรรมแข่งเรือนะคะแล้วก็ตอนเย็นนี้นะคะเราก็ยังมีคอนเสิร์ต
โอเคท่านผู้ชมก็คงจะเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
ในปีนี้นะคะ สิ้นแล้วเรียบร้อย ของพิธีปิดการแข่งขันเรือนะคะ
อีแหลวลอดฟ้านะผู้ชมเรือลำนี้แหละที่
เชิญนะคะพี่น้องชาวเรือแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะ
ได้อันดับหนึ่งที่หนึ่งไปครอง
เชิญร่วมการแข่งขัน กท
ผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพบกันใหม่ฤดูกาลหน้านะครับ สนามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คณะชาวเรือของเรานะคะ